สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อ วันนี้แม่หมูก็เดินทางแล้วจ้ะ อยู่ถนนอันทางด่วนเนาะพี่น้องเนาะ ถนนบูรพาจ้ะพี่น้อง ถนนบูรพาเนาะทางด่วน มาชมบรรยากาศนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ขณะที่แม่หมูเดินทางจ้ะ ไปทำบุญจ้ะพี่น้อง มื้อนี้สิไปทำบุญเนาะ ชมบรรยากาศนำกัน รถติดบ่ มาไกลจ้ะพี่น้องจ้ะมื้อนี้ เดินทางมาไกลเนาะ ชมวิวด้วยกันจ้ะพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง ภูเขาพู้นอยู่ไกลๆ พู้นนะ ภูเขา ชมวิวทิวทัศน์ ชมภูมิทัศน์จ้ะพี่น้องจ้ะ วัดแถวบ้านก็มีดอกพี่น้อง แต่บ่ได้ไปเทศน์ อยากออกมาข้างนอกเนาะ อยากออกมาข้างนอก ต่างจังหวัด ชมบรรยากาศ มองไปสวยงามพี่น้องเนาะ ชมวิว ชมภูมิทัศน์ สวยงามงดงาม มาทางชลบุรีพี่น้องจ๋า ทางชลบุรีเนาะ ว่าสิไปนั่นวัดช่องลม ชลบุรี สิไปทำบุญอยู่วัดช่องลมพี่น้อง มาเด้อพี่น้องไปนำกัน เดินทางไปนำกันจ้า ถนนสายนี้งามนะพี่น้องเนาะ วิวทิวทัศน์แหม ว่าแม่นรถสิติดบ่ติดเนาะ รถบ่ติดเนาะเฮ้ย
ไม่ติด ยังสีฟ้าอยู่ ไปเรื่อยๆไม่ติด
ไปเรื่อยๆรถบ่ติดพี่น้อง เบิ่งแนวเบิ่ง พี่น้องเอ้ยเบิ่งภูมิทัศน์นำข่อยแหน่ถนนมาทางนี้เนาะ ไปชลบุรีเนาะพี่น้องเนาะ ในช่วงเดินทาง บ้านบึงชลบุรีแกลงนะพี่น้อง แม่หมูก็งามธรรมชาติพี่น้องจ๋าแม่หมูบ่อยากเบิ่งผู้เดียวเนาะอยากให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนำ อยากให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งด้วยเนาะ เบิ่งความงาม ความสวยงาม เมืองชลบุรีจ้ะพี่น้องจ๋า มีหุบเขามีภูเขาเนาะ ขณะเดินทางเห็นบ่พี่น้อง เบิ่งเต็มๆเด้อพุ่นนะ งดงามขนาดเลย ข้างหน้าเนาะพี่น้องจ๋า ชมภูมิทัศน์ ชมวิวทิวทัศน์ภูมิทัศน์เนาะพี่น้องงดงาม บ่อยากเบิ่งผู้เดียวแม่พี่น้องก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องได้รับชมนำเนาะ มาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ งดงามจริงๆจ้ะพี่น้อง
เรือใหญ่เลย
อันนี้เรือหรือเปล่า
เรือ
เออมาใกล้ๆถึงจะเห็นเรือเนาะ ก็ลืมสังเกตเลย ให้พี่น้องได้เบิ่งเรือนำเนาะ เรืออยู่บนบก เจ้าขนเรือไปลงทะเล มาเด้อพี่น้องมาชมบรรยากาศนำกันจ้ะ มาชมบรรยากาศมาชมวิวทิวทัศน์นำกันเด้อพี่น้องเด้อ สัมผัสกับธรรมชาติจ้ะพี่น้องจ้าเนาะ แม่หมูพามาสัมผัสกับธรรมชาติจ้า สวยงาม สวยงามสวยงามจ้ะพี่น้อง ห่างไกลตัวเมืองชลบุรี ปานใดแฮ่งงามเนาะพี่น้องแฮ่งงดงามเนาะ ดื่มด่ำกับธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ ดื่มด่ำกับธรรมชาติเด้อจ้ะเด้อมาเด้อค่ะเด้อมาชมนำกันพี่น้อง มาชมด้วยกันงดงามจริงๆ บ้านบึงแกลงชลบุรีคือเก่าพี่น้องจ้ะ ไปบอกทางเนาะ พี่น้องจ้าขอจบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเด้อพี่น้องเด้อ จบกับคลิปสวยๆงามๆนี่ล่ะจ้า จะเป็นนั่นทำบุญอยู่นั่น วัดเขาช่องลมเนาะพี่น้องจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่บ๊ายบายจ้าขอบคุณทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามารับชมจ้า